วิธีที่จะทำให้แฟนของคุณปัจจุบัน ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่จริงๆ แฟนของคุณณปัจจุบันไม่กล้าไปไหนจากคุณ คือหนึ่งเลย คุณต้องเป็นที่ปลอดภัยให้เขาเห็นให้ได้ว่าคุณสามารถเป็นที่ปลอดภัยให้เขาทุกๆด้านในชีวิตได้ เป็นที่ทำให้เขารู้สึกไว้วางใจและสบายใจ เป็นที่ที่เขาอยู่ใกล้แล้วทำให้พลังงานเขาสูงขึ้น เป็นที่ที่เขาอยู่ใกล้แล้ว เขารู้สึก โชคดีที่ได้เจอของขวัญชิ้นนี้ให้ได้ค่ะ 2. เวลาที่เจอบททดสอบเรื่องราวความสัมพันธ์ เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ราบรื่นอยู่แล้ว เราเป็นมนุษย์ เวลาที่เจอบททดสอบในความสัมพันธ์ คุณสามารถวางตัว ให้ดีอะคุณสามารถวางตัวสามารถควบคุมสภาวะอารมณ์ควบคุมจิตใจได้ และสามารถนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ แก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์ไปด้วยกันให้ได้ นี่คือสำคัญมากๆค่ะ 3. คุณทำตัวเองให้เป็นของขวัญให้เขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้เป็นคนที่เรียกร้อง ไม่ได้เป็นคนที่ไร้ซึ่งคุณค่าในตัวเอง แต่ทำตัวให้มีคุณค่าให้กับตัวเอง และมีคุณค่าให้กับตัวเขาเสมอค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับความรักนะคะโค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก